สวัสดีครับ กลับมา พื้นที่น้ำท่วมนะครับสุโขทัย ปี 2017 เดือน 10 วันที่ 17 ตรงนี้นะครับ เราเปิดภาพ ที่เรา subset ได้จากคลิปก่อนนะครับ VH กับ VV มานะฮะ ทีนี้เราลองเมื่อเรา กดตรงนี้นะครับดับเบิลคลิก abstract metadata เนี่ยเราจะพบว่า มันจะมี รายละเอียดให้เราดูนะครับ ว่าภาพเนี่ยนะครับมี processing time เมื่อไหร่นะ process time ตรงนี้นะ แล้ว เราสามารถดู relative orbit ได้นะครับ ค่า metadata ต่างๆ จะ สามารถดูได้จาก metadata ตัวนี้นะครับ กระบวนการนะครับที่เราจะต้องทำก่อนที่จะได้แผนที่น้ำท่วม หรือเราจะทำ mask นะครับทำ mask ทำหน้ากากแผนที่น้ำท่วมบริเวณนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ย เรานะครับจะต้อง ทำการแปลงค่านะครับ โดยที่แปลงค่าจาก image ตัวนี้เนี่ยนะครับเราดูเมื่อเราดู histogram นะครับ histogram อย่างนี้ตอนนี้จะเป็นค่า digital number อยู่ เราจะต้องแปลงเป็นค่ากายภาพนะครับกายภาพนี่หมายถึงว่า เป็นค่าที่ สัดส่วนของการส่งและรับพลังงาน นะ ส่งและรับพลังงาน ซึ่งเรียกว่า sigma naught นะครับ มีหน่วยเป็นพลังงานต่อหน่วยพื้นที่นะครับ sigma naught แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ apply ตัวกรองนะครับ เพื่อ ขจัดค่า noise หรือ speckle noise ต่างๆนะครับ ในตัว สัญญาณเรดาร์เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปรับแก้ terrain correction นะครับ ตอนนี้มันกลับทิศ บนล่างซ้ายขวานะ กลับทิศกันอยู่ แล้วจากนั้นเราก็จะสร้าง mask โดยใช้ Threshold เราจะหาค่า Threshold นะครับ ว่ามี peak ที่แบ่งเท่าไหร่นะครับเราลองตรงนี้ ตรงนี้มันยังเห็นไม่ชัดนะครับ มันยังแบ่งแยกไม่ชัด ถ้าเรา stretch เราลองตรงรถ VV ก็ได้นะ เราลองดู VV เนี่ย ตรงนี้ peak เนี่ย กับ peak ใหญ่เนี่ย peak เล็กเนี่ย หมายถึงว่าไอ้ตัวดำๆเนี่ยนะฮะตัวดำๆเนี่ย ซึ่ง น้ำเนี่ยจะมีลักษณะ ราบเรียบนะครับ flat มีราบเรียบ เมื่อเทียบกับ บริเวณที่มันเป็นพื้นดิน หรือว่าเป็นป่า หรือว่าเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับ พืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันจะ มีค่า backscatter เนี่ยที่มันให้ค่าพลังงานที่สูงกว่า เมื่อเทียบกับน้ำนะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าเราจะเริ่มกระบวนการกันละ เราจะ แปลงค่านะครับ เรดาร์ radiometry radar เราไปที่ radar radiometric ตรงนี้แล้วก็ calibrate เราจะแปลง ให้มันเป็น sigma naught นะครับ โดยที่ตรงนี้ เราเลือกตรงนี้ sigma naught sigma zero เนี่ยนะครับ แล้วก็ run ไป กด run นะครับ กด run ไป โอเค ตอนนี้เราได้ ภาพตรงนี้นะครับ เป็น sigma ตรงนี้นะครับ โอเคนี่ sigma naught <coughs> sigma naught เนี่ยถ้าเราทำการขยาย histogram มันเราตรงนี้ก่อน horizontal เราทำขยาย straight out straight out โอเค พอทีนี้นี่การ stretch ตรงนี้มันยังเป็น sigma naught ตัวเนี้ยมันยังเป็น ค่า linear นะครับ แต่ทีเนี้ยการใช้ค่า log จะดีกว่า scale log นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องแปลงเป็น decibel แปลง decibel ลองแปลง decibel นะครับ คลิกขวา คลิกขวา decibel ทีนี้การทำเป็น decibel นะฮะเราจะเห็นว่า histogram มันจะ ค่ามันจะดีกว่านะครับ แสดงค่าที่ดีกว่า เราใช้ linear อันนี้เป็น histogram ของค่า log scale นะครับ หรือว่า dB decibel นะครับ จากนั้นโอเคเราได้ค่า sigma ละ sigma naught ละ นะครับ เราจะทำการกรองฟิลเตอร์ โดยใช้ตัวแปรฟิลเตอร์นะซึ่งตอนนี้มันยังมี speckle noise เห็นไหมฮะ จะเป็นจุดๆๆๆๆอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยคือธรรมชาติของภาพเรดาร์นะครับนั้นเราจะใช้ตัวกรอง ทีนี้เราจะใช้ตัวกรองแบบ Lee นะครับ เราไปที่เรดาร์ นะครับ แล้ว เราใช้ speckle filtering เราใช้แบบ single นะครับ product speckle filtering เราใช้ apply เข้ากับไอตัว cal ตัวนี้นะครับ calibrate เนี่ย มันจะมีตัว underscore spk เนี่ย speckle นะครับ อยู่ตรงนี้ เราก็เก็บไว้ที่ โฟลเดอร์ของเรา นะครับ แล้วเราก็จะทำการกรอง เราจะใช้แบบ Lee แล้วก็ให้มัน5คูณ5นะครับ ซึ่งเรา ทำให้มัน smooth ขึ้นนะครับ มันจะมี3คูณ3 5คูณ5ยิ่ง window ใหญ่ อันนี้คือหน้าต่างนะครับ หน้าต่างในการกรอง ยิ่งหน้าต่างนี่ใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์นะครับที่ smooth นะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ เราโฟกัสกับบริเวณที่เป็นน้ำท่วมเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับน้ำท่วมเนี่ยไม่ต้องการความละเอียดที่สูงมากนะครับเราลองดู โอเค เราก็จะได้ค่า sigma 0 เมื่อกี้มันเป็น virtual band นะครับ ซึ่งไม่เป็นไร virtual band ก็คือเป็นไฟล์ชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะแปลงให้เป็นไฟล์ถาวรที่อยู่ใน band เนี่ย band ถาวรนะครับ เรา convert เป็น band ตรงนี้ โอเค เราต้องการตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้เป็น dB นะ โอเค เราเปิดสักอันเป็น VV ก็ได้นะตรงนี้ VV เปิด VV ของ Calibrate ตัวบนเนี่ยนะครับ แล้วลองเอา VV ตัวล่างสิที่เรา apply speckle filtering ไปละ horizontal ลองดูบริเวณเดียวกัน ว่ามันเป็นยังไงฮะ ฝั่งซ้ายนี่เป็นภาพดั้งเดิมนะฮะ เราจะพบว่าเนี่ย noise จะเยอะนะครับ noise จะเยอะ การที่มี noise เยอะเนี่ย มันส่งผลต่อการเลือกค่า threshold พอสมควร นะครับ พอเรา apply ไปปุ๊บ noise ก็จะหายนี่เป็น noise เยอะมาก อันนี้ noise หายไป เราก็ลองดูนะฮะ นะ โอเค นะครับ ทีนี้ เรา apply speckle filtering ไปละ นะฮะ เรา ลองดูนะครับว่าเราลอง convert นะครับ ตัวนี้ไปเป็น decibel คลิกขวาแล้วก็ linear to decibel โอเค linear to decibel นะฮะก็เป็น decibel ครับ decibel ทีนี้พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บเราจะทำภาพ สีผสมเท็จนะครับ ทำภาพสีผสมเท็จกัน ของข้อมูลนะครับ <coughs> ทีนี้เราไปที่ Open RGB ครับ เราเอา VV นะครับ เอา VV ตรงนี้เราเลือกที่ 3 เดี๋ยวเอา เราเลือกหลังจากที่เรา apply speckle noise โอเค speckle filtering เราเลือกตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ไปที่ตรงนี้ นี่มันจะมีให้ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ มีทั้ง การทำสัดส่วนระหว่าง VV บวก VH นะ มีหมดนะทีนี้เราเอา VV ขึ้นต้นนะครับในใส่ใน red แล้วก็ตัวนี้ VH เราเอาที่มันแปลงเป็นเดซิเบลแล้วนะฮะให้ได้ดูง่าย ตรงนี้เป็น VH แล้วจากนั้นก็ VV โอเคไป แล้วก็ขยับได้นะครับ โอเคเราจะเอาแบบ default ก็ได้ เราจะเห็นว่าภาพเนี่ยนะครับมันมี บริเวณนี้ บริเวณสีอย่างเงี้ยสีดำอย่างเงี้ยอันเนี้ย นะฮะเป็นบริเวณน้ำนะครับบริเวณน้ำ <coughs> ส่วนที่เป็นสีม่วงเนี่ย นะครับ มันก็คือส่วนผสมของ VV VV ก็คือ red นะครับ red กับ blue เนี่ย red กับ blue นะมันก็จะเป็นสีม่วง สีม่วง นะครับ ส่วนไอ้สีดำเนี่ย จะมีค่า เขาเรียกว่า specular scattering นะครับ specular scattering โอเค แล้วจากนั้น <coughs> เราจะพบว่า พื้นที่นะครับเราดูพื้นที่ นะครับทางน้ำเนี่ยนะครับเราพบว่าทางน้ำ เป็นอย่างนี้ แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ย นะครับเรายังไม่ได้ปรับแก้ terrain correction นะครับไม่ได้ปรับแก้ terrain correction ลองดูก่อนดูพื้นที่ นะครับเราจะเห็นว่าเมืองเนี่ยบริเวณ ที่เป็นเมืองเนี่ย ก็จะมีค่าทั้งสีม่วงและสีเขียวนะครับสีม่วงและสีเขียว โอเคจากตรงนี้เราจะปรับแก้ก่อนให้มันดู Geometric Terrain Correction แล้วก็ Range Stopper ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะปรับแก้ ภาพตรงนี้ ตรงนี้ ก่อนการปรับแก้เราเซฟก่อนแล้วกัน Save Product แล้วที่ Geometric Terrain Correction Range Stopper ตรงนี้ เราใช้ SRTM นะครับ ลองดูนะครับว่ามัน ใช้เวลาเยอะไหม นะครับโดยใช้เป็น WGS 84 DD นี้รันดู อยู่ที่เวลาในการ ดาวน์โหลดนะครับหรือว่าไฟล์มันมีไหมนะครับเซิร์ฟเวอร์มัน down ไหมนะครับ ถ้ามันใช้เวลานานเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ SRTM DEM เนี่ยไปเป็นตัวอื่นนะครับ ในการดาวน์โหลด โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปแล้วเรามาดูกัน